สวัสดีครับ อยู่กับผม Malengame วันนี้ก็อยู่ในเกม Dragon Age Pals Adventure วันนี้จะมาแนะนำแนวทางในการจัดทัพของธาตุน้ำนะครับ อ่ะก่อนที่เราจะไปดูการจัดทัพนะครับผม ผมขออนุญาตแจกโค้ดครับสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ วิธีเติมโค้ดก็กดมาที่รูปโปรไฟล์ครับ ที่แลกเปลี่ยนแพ็คครับ โค้ดนะครับผมจะอัปเดตให้เรื่อยๆนะครับผม ปักหมุดไว้ตรงคอมเมนต์ให้นะครับ กรอกโค้ดตรงนี้ได้เลยครับผม แล้วก็กดแลกเปลี่ยนนะครับ ครับผมเดี๋ยวเรามาดูแนวทางในการจัดทัพของธาตุน้ำนะครับ แบบจัดทัพพื้นฐานนะครับให้ทุกคนนะครับผมเรียงตามนี้เลยนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะครับผมเรียงตามตำแหน่ง ตามนี้ได้เลยนะครับตัวที่หนึ่งก็อสูรกายเงือกครับ ตัวที่สอง หมอพิษคางคก ตัวที่สามกาเดียนพักแรม ตัวที่สี่ปาวานตะกระ ตัวที่ห้าเพนกวินมีดปลา ตัวที่หกหอยงวงช้างสลับกับเงือกตัวคลื่นนะครับ ถ้าใครเพิ่งเล่นธาตุน้ำนะครับผมยังมีตัวละครไม่เยอะก็ลองจัดตามนี้ดูนะครับผมสำหรับใครที่มีตัวละครตามนี้ก็ลองจัด ตามพื้นฐานนี้ดูนะครับผม ต่อไปครับผมการจัดทัพแบบสมดุล ก็เรียงตามนี้เลยนะครับผมตัวแรกก็หมอพิษคางคก ตัวที่สองก็เต่ามังกรเกราะ ตัวที่สามก็อสูรกายเงือก ตัวที่สี่มังกรเปลือกหอย ตัวที่ห้าจระเข้คลื่นพิษ ตัวที่หกนาคทะเล สลับกับเงือกโต้คลื่นนะครับผม นะสำหรับการจัดทัพแบบสมดุลนะครับผมถ้าใครมีตัวละครตามนี้ก็ลองจัดตามนี้ดูนะครับผม ต่อไปครับ การจัดทัพ จี จี ทีม D พิษหนึ่ง ผมแนะนำให้ อัพดาวสัตว์เลี้ยงนะครับผมให้เป็นสองดาวนะครับผมทุกตัวนะที่จัดตำแหน่งหก ตำแหน่งนี้นะครับผม ตัวที่หนึ่งก็มังกรเปลือกหอย ตัวที่สองเต่ามังกรเกราะ ตัวที่สามหมอพิษคางคก ตัวที่สี่จระเข้คลื่นพิษ ตัวที่ห้านักฉลามคุมข้าง ตัวที่หกเงือกโต้คลื่นสลับกับนาคทะเลนะครับผม นะแนะนำให้สัตว์เลี้ยงสองดาวขึ้นไปนะครับผม ต่อไปครับผมการจัดทัพ จี จี ทีม D พิษสอง อ่าและคนอาจสงสัยนะครับทำไมไม่มีตัวแท้งนะครับผมอ่าอันนี้จะเป็นตัวคอมโบนะครับผมคอมโบพิษนะ นะครับผมจัดตำแหน่งตามนี้เลยครับผมเหมือนเดิมครับแนะนำสัตว์เลี้ยงสองดาวขึ้นไปนะครับผม นะตัวที่หนึ่งก็มังกรเปลือกหอยครับตัวที่สองหมอพิษคางคก ตัวที่สามอสูรกายเงือก ตัวที่สี่นาคทะเล ตัวที่ห้าจระเข้คลื่นพิษ ตัวที่หก เงือกโต้คลื่นนะครับผม สำหรับทีมนี้นะครับเราจะจัด ใส่ support สองตัวนะครับผม ต่อไปครับจัดทัพ Open ทีมเก่ง พิษบวกแช่แข็ง แนะนำเหมือนเดิมครับผมสัตว์เลี้ยงสองดาวขึ้นไปนะครับ ตัวที่หนึ่งครับอสูรกายเงือก ตัวที่สองเต่ามังกรเกราะ ตัวที่สามเพนกวินมีดปลา ตัวที่สี่หมอพิษคางคก ตัวที่ห้าจระเข้คลื่นพิษ ตัวที่หกเงือกโต้คลื่น สำหรับจัดทัพทีมนี้ก็พิษบวกแช่แข็งนะครับผม นะถ้าใครมีสัตว์เลี้ยงนะครับผมตามนี้ก็ลองจัดดูได้เลยนะครับผม นะ ก็ประมาณนี้ครับแนวทางในการจัดทัพทีมธาตุน้ำนะครับผม ลองใช้เป็นแนวทางดูก็ได้นะครับผม อ่านะครับสำหรับใครที่ อยากจัดทัพแบบแตกต่างจากที่ผมแนะนำก็ลองจัดดูได้นะครับผม อยากให้ผมจัดทัพทีมธาตุอะไรก็คอมเมนต์บอกด้วยนะครับผมสำหรับธาตุไฟผมเคยทำไปแล้วนะครับ ลองเลื่อนดูนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยครับ ขอเล่นเกม Dragon Age Pals Adventure อย่างสนุกครับผม เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ